สวัสดีครับผม ก็กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ป้านาอาที่น่ารักกันทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย พี่ๆครับ วันนี้ ก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะทุกคนนะ น้าจำปีปวดท้องมาก นอนทรุดโทรมอยู่ในบ้านตอนนี้พี่ๆน้องอาน้าเขาปวดท้องแสบ แล้วก็เหมือนแบบ มีอะไรแทงเข้าไปที่ท้องเขาพี่นะ ผมก็ให้น้องชายเนี่ยออกไปตามหา คนที่ช่วยรักษาได้ก็คือเป็น <coughs> ปู่ พ่อปู่นะพี่นะพ่อปู่ที่เป็น อาจารย์ของน้องอ๋อมหรือว่าที่เรียกน้องอ๋อมมาลูกสาวแต่ตอนนี้ผมติดต่อน้องอ๋อมไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าน้องอ๋อมไปอยู่ไหนพี่ทำอะไร ไม่รู้ว่าน้องงอนอะไรผมหรือเปล่านะผมก็ยังไม่แน่ใจนะทุกคน ผมไม่ต้อง <laughs> ไปคุยกับน้องอ๋อมอีกครั้งนะให้น้องอ๋อมสื่อสารกับพ่อปู่แต่ผมยังไม่ติดติดต่อน้องอ๋อมไม่ได้ก็เลยให้น้องชายผมเนี่ยไปตามหาพ่อปู่ ซึ่งจะช่วยรักษาน้าจำปีนะ ลุงน้ำผีก็ช่วยแล้วทุกคนนะแต่ว่าช่วยแบบไม่หายขาดนะทุกคนนะยังกลับมาอีก แสดงว่าไอ้หมอผียังไม่ยังไม่มันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ของมันยังอยู่หรือเปล่ามันยังมันยังของยังค้างอยู่ในตัวน้าจำปีอะ อยู่นะเขาแบบสั่งเสียพี่สั่งเสียแล้วก็ล่ำลา บอกแบบ เหมือนข่าวร้ายแบบว่าจะไปแล้วนะฝากดูแลน้องจำปาด้วย ผมก็บอกไม่ได้จะไปไหนไม่ได้ต้องดูแลด้วยกันต้องช่วยกันดูแล เขาบอกเขาไม่ไหวแล้วเขาปวดท้องเขา เหมือนมีอะไรแบบเข้ามาทิ่มแทงจนแบบเขาหายใจไม่ออกทุกคน ตอนนี้ผมก็ให้ <coughs> น้องดูกัน เครียด ไม่รู้จะพูดยังไงทุกคนนะ ผมคิดว่า ไอ้หมอผีเนี่ยมันยังอยู่นะ มันยังไม่ไปไหนนะทุกคน ไอ้หมอผีหมอผีหมอผีแดงอะ ที่น้องชายผมจัดการมาแล้วมันยังอยู่นะพี่ โอเคทุกคน ยังอีกสักพักเราขึ้นไปดูอาการนะจำปีนะตอนนี้นางน้ากำลังหลับนะหลับอยู่ ให้กินยาแก้ปวดแล้วก็ยายาแก้ปวดที่แบบแค่แบบปวดรุนแรงอะ แกก็เลยหลับไป เดี๋ยวถ้าแกตื่นแล้วผมจะพาไปดูอาการอีกครั้งนะครับ ผมขอเปิดคลิปให้พี่ได้ดูก่อนว่าน้าจำปีเป็นอะไร ผมเชื่อว่าไอ้หมอผีแดงยังไม่ตายดีแน่เลยที่น้องชายผมไปจัดการอ่ะอาจจะ คืนชีพหรือเปล่า นะ น้องอ๋อมผมก็ติดต่อไม่ได้เนี่ยผมก็เซ็งมากเลยว่าจะให้ติดสื่อสารกับพ่อปู่ให้หน่อย แล้วไม่รู้ว่าตอนนี้น้องชายไปเจอพ่อปู่หรือยัง จะได้ให้พ่อปู่มาช่วยรักษานะทุกคน ผมก็พยายามติดต่อไปแล้ว น้องอ่อมไม่รับสายนะ ติดต่อไม่ได้เลย ผม <laughs> เออ ทุกคนครับ ทุกคนใครถูกหวยบ้าง ใครได้รางวัลอะไรบ้าง ผมก็เห็นคลิปน้องอ่อมนะว่าเลขมันตรงมากเลยนะ อะไร อะไรสามเก้าเก้าสองนะ เก้าสามสองอะไรเนี่ย ผมก็เห็นนะมันตรงมากเลยนะ ในคลิปน้องอ่อมอะ ผมอึ้งมากเลยทุกคน เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงวะ แล้วผม ผมเป็นคนไม่เล่นอยู่แล้วไง แล้วผมก็ไปเจอมา ผมก็ โอ้ ตกใจขนลุกเลยอะ รอบที่แล้วก็มี เอฟ ซี ได้ถูกเหมือนกัน รอบนี้ก็ถูกหนักกว่าเดิม คือมันตรงเลยล่ะ แล้วผมก็ขนลุกเลยอะ น้องอ่อมให้แม่นมากๆเลยนะ ความฝันน้องอ่อมนะ เป็นความฝันที่ฝันถึงช้างแล้ว นำมา อ่า ลงในคลิป ผมก็ โอ้ ความฝันเนี่ยมันทำให้คนเราแบบ ฝันถึงช้างอะ มันทำให้ได้ทรัพย์จริงๆนะ ไม่รู้น้องอ่อมถูกหรือเปล่า ผมติดต่อไม่ได้นะ <laughs> ก็เลยคิดว่า เดี๋ยวจะหาทางติดต่อ แล้วก็ผม ผม ผมโทรไปไม่ติดหรือไม่รับเนี่ย ไม่รับนะ แล้วทักไปก็ไม่ตอบทุกคน ไม่รู้ว่างอนอะไรหรือเปล่า โอเคพี่ๆ เดี๋ยวอีกพักเราขึ้นไปดูน้าจำปีกันนะ น้าจำปีก็หลับอยู่นะ โดนยาเข้าไปยิงคืนสนิทเลย <laughs> ขอกำลังใจจากพี่ เอฟ ซี นะครับผม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ให้น้าจำปีเนี่ยหายดีนะ อย่าเป็นอะไรมากนะทุกคนนะ เพราะว่าจำปาจะเหลือคนเดียวเนี่ย จำปาคงอยู่ไม่ได้แน่ พ่อแม่แท้ๆยังตามหาไม่เจอทุกคน ถ้าจะให้หายไปก็ ถ้าพ่อก็บ้าไปแล้วตอนนี้ แฝดใหญ่ก็ไปเจอที่ถ้ำกอลัมน์ แล้วก็จับไปลงโทษทุกคน รอดูคลิปเลยนะ จับลงโทษ ท่านผู้นำเมืองลับแลนะ ส่วนตอนเนี้ย น้าจำปีก็ป่วย โอ้ แล้วก็ ท่านอดีตผู้นำเมืองลับแลเนี่ย ท่าน ท่านเก่ง ท่านดีมากๆนะ ท่านไม่ถือตัวเลย ท่านใช้สิทธิ์เท่าเทียบกับประชาชนทั่วไป บุคคลทั่วไปเลยนะ ท่านไม่ได้แบบเป็นคนแบบถือตัวแบบคนใหญ่คนโตอะไรทั้งนั้นอ่ะ ให้เราเอาเทคโนโลยีของเราไปเผยแพร่ในเมืองของท่านด้วยนะ ท่านชอบ และท่านก็ยินดีที่จะรับรู้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะ ไม่เหมือนกับคนเก่าที่ไม่เอาฮาเลยนะทุกคน อืม ลำไยหลังบ้านผมนะพี่ ห้อยมา ใกล้ๆหัวเลย อืม ห้อยตามพื้นเยอะมาก อืม แต่ เปลือกอ่าเม็ดเป็นใหญ่เนื้อไม่ค่อยเยอะทุกคนนะเป็นแบบออร์แกนิกอะไม่มีสารพิษ โอเคพี่พี่ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปหาน้าจำปีนะ ภาวนาให้น้าหายไวๆแล้วก็ขอให้ผ่านเรื่องราวไปด้วยดีอย่าให้เป็นอะไรไปถ้าเป็นอะไรไปผมสงสารจำปาน้องจำปามากๆนะ ต้องอยู่คนเดียวนะ และอีกอย่างนะ เราจะ ช่วยกันตามหาพ่อแม่แท้ๆของน้องจำปาให้ได้ทุกคนนะ พ่อแม่แท้ๆของน้องยังมีชีวิตอยู่นะ ยังมีชีวิตอยู่แต่เป็นคนบุคคลธรรมดาคนจนๆนะทุกคนนะคนจนเลย ไปครับทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปหาน้าจำ น้าจำปีกันนะ ไม่รู้ว่าตื่นหรือยังนะผมให้กินยาแก้ปวดแบบรุนแรงอ่ะหลับไปเลยทุกคนนะมันทำให้ง่วง นะ ไป อยู่ๆไอ้บ้านข้างๆนะมันก็เปิดเพลงเสียงดังนะ น้าจำปีก็นอนอยู่ผมก็ เซ็งมาก ยังไม่ตื่นนะทุกคนเฮ้ยตื่นแล้ว น้าจำปีครับ เดี๋ยวผมขอคำยืนจำปีกันนะเขาไปทุบขอไปจับหน้าผากหน่อยว่าหน้าผากร้อนแค่ไหน น้าจำปีเป็นไงบ้างครับ น้าจำปีเป็นไงบ้างครับ ดีขึ้นดีขึ้นไหมครับ ยังปวดท้องอยู่ไหม ผ่านนะครับ ขึ้นไปเดี๋ยวดีขึ้นนะ เดี๋ยวนะทำวิชานะ โอเคทุกคน ตอนนี้ น้า จำปีเนี่ย <coughs> ก็บ่นปวดท้องตลอดนะ แต่ผมบอกให้สู้ อย่าเพิ่งท้อนะช่วยกันรักษาน้าให้หายให้ไวที่สุดนะ โอเคครับพี่ๆเอาเป็นว่า ผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะ อาการน้านะ วันนี้ภาวนาให้น้องชายผมได้เจอกับท่านปู่นะ จะได้มารักษา มารักษาน้าจำปีให้ได้นะ สงสารน้ามากเลยทุกคน <coughs> ไอหมอผีนะ มันยังรอนอนอยู่แน่ มันยังมีชีวิตอยู่แน่ทุกคนนะ ผมเชื่อแบบนั้นนะ มันยังมีชีวิตอยู่ ตอนเนี้ย ไม่งั้นของมันคงจะออกไปแล้วตอนเนี้ย แต่ของมันยังไม่ออกไปเลยพี่ เดี๋ยวพี่ๆ เดี๋ยวผมจะอัปเดต อาการ น้าจำปา น้าไอ้น้าจำปี ให้ ทุกคนได้ รู้กันเป็นระยะระยะแล้วกันนะทุกคนนะ ตอนนี้ ให้น้าพักผ่อนให้มากๆ แล้วก็อดทน อดทนสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ต้องรอให้พ่อปู่ท่านปู่น่ะ มาช่วยถอนของเอาของออกนะ ผมเชื่อว่าท่านคงไม่ใจร้าย แล้วก็เชื่อว่าน้องชายผมคงได้เจอท่านแล้วตอนนี้นะ ผม ผมรู้สึกแบบนั้นนะพี่ๆนะ ก็ ขอให้เรื่องร้ายไปด้วยดีนะ ผมไม่อยากให้น้องจำปาเสียไปทั้งคู่ทุกคนนะ ทั้งพ่อทั้งแม่ นี่ สวนหลังบ้านเรานะพี่ๆนะ ผมใช้รถไถมาดันแล้วก็ปลูก พวกพืชตะคุงตะไคร้ พวกพริกต่างๆเนี่ย ให้มันดูแบบไม่รกนะ ไม่ให้หญ้าขึ้นเปล่าๆทุกคนนะ ปลูกต้นไม้ไว้ทุกคน เสียงงานช่างก็กำลังทำงานนะผมก็สงสารน้ามากเลย น้าก็นอนป่วย เสียงเพลงก็ดังผมก็โอ้ งั้น เดี๋ยวผมจะ ขอปิดคลิปตรงนี้พี่ๆแล้วก็ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้าจำปีด้วยนะ อ่า ขอบคุณทุกคนที่ support พวกเราโดยการไม่กดข้ามโฆษณาในคลิปนะครับผมขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ที่มีให้กันแล้วก็ให้กันมานะ พวกผมจะนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาแล้วก็ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูอัปเดตคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับผมรอชมคลิปกันด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ